7 6 5 4 3 2 1 ครูครู โอเค อีเวนต์ก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว เอาล่ะฮะ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับน้องๆหนูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Grow a Garden กันเหมือนเดิมนะครับผม Grow a Garden ได้มีการอัปเดตมาใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้มีอัปเดตชื่อว่าอัปเดตหน้าร้อนนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้ชื่อ เต็มของมันนะ แต่ก็ดูวิธีการเล่นอีเวนต์นี้อยู่ ก็เพิ่งไปดูคลิปมาเมื่อกี้นี้ไปดูคนอื่นเขาเล่นมานะครับ อีเวนต์นี้จะให้เก็บผลไม้พืชผักที่มันเป็นอีเวนต์หน้าร้อน เอามาใส่ในตะกร้านี้นะ โอเคครับ ขอบคุณที่บอกนะครับ หากเราจะใส่ตะกร้านี้ให้มันเต็มได้เนี่ย เราต้องให้เพื่อนๆคนที่เหลือมาช่วยนะครับ ซึ่งช่วยยังไงเหรอ มาคิดตรงนี้เลย ที่ร้านขายของ สวัสดีครับลุง เอ้าลุงนี่ลุงเป็นใครเนี่ย อ๋อ สวัสดี ฉันเนี่ยมาแทนที่ลุงแฟมนะ พอดีลุงแฟมไปหน้าร้อน เขาก็เลยยังไม่กลับมา ถ้าจะกลับมาเนี่ย ก็ต้องรอให้อีเวนต์นี้หมดไปก่อน ลุงก็จะกลับมาที่เดิม ฉัน พ่อค้าจมูกยาวจะมาแทนที่นะ เอาล่ะคุณพ่อค้า มีอะไรขายครับผม อุ้ยแตงโม เก็บก่อนแล้วกัน เอาล่ะนะ แต่นายต้องรีบเร่งหน่อยนะ เพราะว่าครั้งนี้มันกิจกรรมมันเพิ่งเริ่ม10 นาทีเอง นี่มันเลยไป 2-3 นาทีแล้ว ซึ่งเมล็ดพวกนี้เนี่ยจะเป็นเมล็ดพวกหน้าร้อนทั้งนั้น แล้วจะให้นายปลูกเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตะกร้าเยอะๆเลยนะ นายต้องรีบหน่อยแล้วล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะรีบอธิบายหน่อยครับ พอดีอีเวนต์มันเริ่มแล้ว ไหนดูฟรีมีเมล็ดอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เมล็ดผักกาดบางอันก็ไม่รู้นะ อันนี้แตงโม แตงโมก็เป็นของหน้าร้อนเหมือนกันฮะ อันนี้ส้มโอ ส้มโอลำไยชยหัวหิ้ว <laughs> อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะ อันนี้ต้นกล้วย โอเค และมีสับปะรดกลับ โอเค มีหลายอย่าง อันนี้ มะเขือเหรอ มะเขือกับหนาม เชอรี่ เชอรี่สีเขียวซะด้วย อันนี้เลยไม่รู้ ผมก็ไปเห็นตามโซเชียลมานะครับว่า เอ้ยลุงแฟมจะไปแล้วเหรอ ผมไม่อยากให้ลุงไปเลย ขอบคุณที่ขายเมล็ดให้นะ ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปแรกๆผมก็เสียใจแหละ ลุงคนเนี้ยมาแค่ชั่วคราว ส่วนลุงแฟมเราอะจะกลับมา เมื่อตอนอีเวนต์นี้หมดเท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตไปรีบปลูกผักปลูกผักของฤดูร้อนก่อนนะ มีผักอะไรบ้างไงที่เราไปเก็บมา จำได้ผมซื้อกล้วยนะ กล้วยนี่มีชื่อว่าอะไร ดี โอเค นี่ไงจำได้มีฟรี3อัน แล้วที่เราซื้อเป็นผักกาดขาวใช่ไหม ผมเรียก เป็นบรอกโคลี่ขาวก่อนดีกว่า แล้วก็แตงโม แตงโมแบบปลูกเยอะเลย เราต้องใช้ฝักบัวราดทีเดียว มา ตรงนี้ปลูกครับ ผมลืมบอกไป ผมขยายสวนมาที่หนึ่งนะครับ นะ เพิ่งซื้อมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้อัด พอดีรีบซื้อไปหน่อย ปึ๊บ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  ต้องรีบหน่อยแล้ว เรามันผ่านมานานมากแล้ว ปึ๊บ แตงโม แตงโมไปฤดูร้อน ส่วนอันนี้ มา ทีเดียว ทีเดียว เร็ว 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 โอ้โห แตงโมอย่าเริ่มเทิมเลย เก็บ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 ยิ่งถ้าเราเก็บเยอะเมื่อไหร่เรายิ่งได้แต้มนะ มา นี่เห็นไหมล่ะ เราเริ่มวางแล้ว ดู แล้วเราดูแต้มยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เรามี24แต้ม โอเค เราต้องเก็บให้มันถึง10,000แต้มนะ แต่ถ้าเรา มีคนมาช่วยอ่ะ จะได้10,000แต้มไวๆแน่ ฤดูหนาวเนี่ยมันจะเป็นเพราะบางอันนะ แต่ถ้าเป็นดอกอื่นอ่ะ หรือเป็นผลไม้อื่นอ่ะ ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นผลไม้ที่ ลุงจมูกยาวคนนี้คนขาย เอาละ หากกิจกรรมหมดแล้ว พวกของที่เหลือจากแต้มอ่ะ มันจะมาให้เราทันทีเลย 136แต้ม นี่ครับเป็นของรางวัลที่เราได้ แต่ผมไม่รู้ว่าบางอันเนี่ยมันเป็นกี่แต้มอ่ะ มีฝักบัว มีกล่องสุ่ม หรือมี อันนี้เป็น อ๋อ เงินดอลลาร์ 100,000 ดอลลาร์ และมีเมล็ดพันธุ์ เก่าๆที่เราซื้อมานะครับ มีอย่างอื่นอีกมากมาย ตามจริงผมก็มีเมล็ดอื่นด้วยนะ แต่ไม่รู้ชื่อเลยมันคือชื่ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวรอให้กิจกรรมอีเวนต์หมดก่อน ตอนนี้เราต้องรีบเร่งด่วนแล้ว ด่วนด่วนจีด่วนจี แล้วไอ้ต้นกล้วยเนี่ยเรา ไม่ได้ปลูก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ลม อุ้ย ทุกคนนะลม ลมเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้เพื่อตัว มาแล้ว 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 โอเค ดีมากนาย ช่วยๆกันเก็บไว้นะ ตามพยายามจะช่วยอยู่นะเนี่ย นั้นเอากล้วยอะไรมา หลายๆอย่าง แล้วก็ช่วยเติมด้วย โอเค ฉันพยายามเติมอยู่ตอนนี้ 300กว่าแต้มแล้ว เพื่อนๆมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย โอ้พอดีฉัน กำลังจะช่วยแหละ แต่ไม่มีเมล็ดของมันนะสิ ให้ตายฟรีตอนนี้เหลือเวลาอีก1นาที 447แต้มแล้ว เอาละทุกคนรีบ <coughs> เอาละทุกคนรีบๆเก็บหน่อยนะ กิจกรรมใกล้จะหมดเวลาแล้ว 6 5 4 3 2 1 กิจกรรมหมดแล้ว โอเค แล้วไงต่อ เราได้ของไหม เอ๊ะ ไม่แน่ใจ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เราเก็บแต้มเยอะแล้ว แต่ทำไมไม่ได้ของ หรือว่ามันต้องแต้มเยอะกว่านี้หรือเปล่า ของแต้มมันน่าจะได้ยากครับทุกคน ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้แล้ว โอ้โห นึกว่ามันจะหายไปซะแล้ว นั่นคือการแลกเปลี่ยนของ เมล็ด ผมจำได้แล้วว่าผมได้ไปแลกเมล็ดไหนมั่งนะ ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไง เลยแลกเมล็ดไปก่อน ที่ผมแลกมามีอะไรมั่งเราได้อ่านก่อนนะ เมล็ดดอกสีขาวแดง ดอกไม้แดงอยู่ ฟรีเมล็ด โอเค ต่อไปเมล็ดที่มีหนาม โห มันดูเหมือนตัวอะไรนะที่มันอยู่ใน ทะเลสาบอะ ที่มันเป็นหนามๆอะ <laughs> ไม่รู้ชื่อ ส่วนนี้เป็นดอก เป็นดอกรวม ดอกไม้รวม เมล็ดรังผึ้งที่เราต้องแลกด้วย กระบองเพชรกับต้นกระบองเพชรแล้วก็ต้น ดอกสีส้ม อ่ะแลกไว้2อัน และเติมน้ำผึ้งก็ยังไม่หมดนะครับ เราก็ยังมีให้เติมต่อแต่ก็น่าเสียดาย ผึ้งราชินีผึ้งที่ทำอีเวนต์เขาไปแล้ว <laughs> ไม่โอ๊ยแป๊บหนึ่งคือลืมอย่างหนึ่งตอนนี้หอยทากผมเลเวล46แล้ว เราสามารถแลกในการเพิ่มการเลี้ยงสัตว์ได้หรือว่าเพิ่มการเจริญเติบโตของไข่ ผมว่าเอาเป็นเพิ่มสัตว์ดีกว่า สัตว์เนี่ยค่อนข้างจำเป็น หอยทากนายเนี่ยอยู่กับฉันมานานมากแล้วตั้งแต่ยัน EP ที่4 EP ที่5ไม่พอจำได้อยู่ ก็ขอบคุณหลายๆอย่างที่ช่วยฉันด้วยนะ ไม่เป็นไร อย่าลืมเลี้ยงหอยทากอีกตัวด้วยนะ น้องชายฉันเอง โอเค แลกครับ ปึ๊บ ถึงจะน่าเสียดายก็เถอะแต่เราต้องแลก เอาละเมล็ดนี้ทำการปลูกทันที อันนี้เป็นเมล็ดหนาม เราจะปลูกฝั่งนี้ และเมล็ดน้ำผึ้ง เมล็ดนี้อ่ะมันขายได้ราคาสูงมากๆเลยนะทุกคน ผมได้ไปดู ใน TikTok คนอื่นเขา ขายกันมาแล้ว เป็นเมล็ดที่ใหญ่และขายราคาดี จัดไป มันปลูกช้าใช่ไหม ได้ ปลูกช้า มันก็เอานี้ไป เพิ่มการรดน้ำต้นไม้ เพิ่มการรดน้ำต้นไม้ ปึ๊บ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  เดี๋ยวก็โตเอง ผมมีต้นคาตะวันแล้วนะครับทุกคน คาตะวันเนี่ย ตอนที่มันเริ่ม ร้านขายหมีมาเนี่ย พอผมไปกดปุ่มปุ๊บ เฮ้ย ได้เฉย พอน้องสาวผมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ เฮ้ย แสดงว่ากิจกรรมหมีมาปุ๊บทุกคนได้หมดทุกคนเลย ดอกกาตะวัน แต่ขออนุญาตย้ายไปก่อนนะครับ พอดีมันเกะกะมากๆเลยตรงนี้ ผมเดินไม่ได้เลย แต่ย้ายมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ เฮ้ยพี่แต่ย้ายตรงนี้เหรอ ตรงนี้ไม่มีแฝงนะ ก็พอมีแฝงอยู่แหละ ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ในที่สุดผมก็ได้ไข่นี้มาแล้ว เป็นไข่น้ำ เปิดปุ่มกัน จะได้ตัวอะไรครับ ได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร ชึบ โอ้โห ได้ต่อ เอาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ไข่แมลงได้นี่ ได้น้ำมด แล้วนี่เป็นไข่ใหม่ครับ เป็นไข่ที่อีเวนต์มาใหม่ ไข่ในราคาแค่1ล้าน3ล้านเอง ได้น้องปลาดาว ประวัติเจ้าตัวต่อมีชื่อว่า แมงมุมทารันทูน่า วัด แมงมุมเหรอ นี่มันต่อชัดๆ <laughs> เป็นตัวระดับตำนาน ทุกๆ 24 นาที 53 วินาที บินไปที่ผลไม้บริเวณใกล้เคียงและผสมเกสรทำให้เกิดการ กลายพันธุ์จากการผสมเกสรทุกๆ 4 นาที 58 วิ ต่อยสัตว์เลี้ยงแบบสุ่ม 1 ตัวและเพิ่ม cooldown ความสามารถของมัน 80 นาที 78 วินาทีครับ โอ้ย ดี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  มาละ ตัวต่อไป มดกรัด เป็นสัตว์ในตำนาน โอกาสเก็บเกี่ยวผลไม้ซ้ำ 10.17% พืชผลที่หายากจะมีโอกาส ทำซ้ำน้อยกว่าโอกาสพิเศษ 5.25% สำหรับผลไม้ประเภท ลูกอมที่ จะทำซ้ำ อันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะ ก็เอาออกแล้วกัน ส่วนน้องปลาดาวเป็นตัวอีเวนต์มาใหม่ เป็นตัวทั่วไปได้รับ XP เพิ่มเติม 5.94 ต่อวินาที ฮะ ได้รับ SP เพิ่มมาเหรอ มีประโยชน์ งั้นเราเอาเลยครับ ไม่ค่อยเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไม่มีน้ำมันอยู่ได้เหรอ เราอยู่ได้อยู่แล้วอะก็แบบ จะตายอยู่แล้ว <laughs> ดอกไม้สีฟ้าเนี่ย ขายได้ราคาสูงยิ่งกว่าดอกคันตะวันเนี่ยทุกคน เอาง่ายๆคือภาษาชาวบ้านเลยนะ ดียิ่งกว่าดอกคันตะวันเยอะ ดอกคันตะวันเนี่ย ผมให้ 0ส่วนดอกไม้สีฟ้าเนี่ย ผมให้100เต็ม100เลยครับ อยากรู้แม่มันขายได้เท่าไหร่งั้นมาลองดูกัน ผมจะเอาแบบฟ้าผ่าแล้วก็กับแช่แข็งมาผสมกัน นี่ แบบนี้เลย แล้วก็มี pollinate ด้วยนะ เกรฟอง pollinate นี่ ถ้าเป็นแบบแช่แข็งเนี่ย ขายราคาได้ดีมากแถม เหล่าผึ้งอ่ะก็ชอบกินสุดๆเลย มา อันดับแรกขอขายนี่ก่อนครับ เห็ดฟ้าผ่าแล้วก็แช่แข็ง มายิ่งฟ้าผ่าแช่แข็งเนี่ย มันขายได้ราคาดีสุดๆ ขายครับ ขายได้อะไร 14 ล้านกว่าบาท นี่ เป็นไง แต่ถ้าเป็นแบบแช่แข็งธรรมดาเนี่ย ก็จะขายได้ประมาณ 2,700,000 เมื่อกี้เหมือนมันบอกว่ามีกิจกรรม pollinate ผึ้งด้วยเหรอ ทุกคนฮะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ pollinate ผึ้งอยู่ตรงไหน มีแค่ร้านค้าที่เดียวนะ เมื่อกี้มันขึ้นว่า pollinate ดอกไม้สีฟ้า ทั้งฟ้าผ่าแล้วก็แช่แข็ง ลองดูนะ นี่ขายได้ราคาอะไร นี่ ดู 5 ล้านกว่าบาททุกคน ขายราคาดีมาก แต่ถ้าเป็นดอกคาตะวันอ่ะ คาตะวันเนี่ยมันขายได้ราคาแบบถูกสุดๆ ดู เอาไปขายปุ๊บได้ราคา1 ล้านกว่าบาท แม่จะร้องไห้ ถ้าผมเอาไปขายทุกๆอันเลยอะ ขายหมดกันได้อะไร ขายหมดได้ประมาณ 200 ล้านบาท นี่ผมก็ได้เงินมาครบแล้ว แต่ยังเกิดอีก200 ล้านก็จะถึงเป็น 1,000 ล้าน ราชินีของเราตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ โอ้ยทำไมใจร้ายจังไม่ให้เรากินเลยครับคุณราชินี ผมจะพยายามหาให้เดี๋ยวนี้แหละครับ มะพร้าวผมก็โพลิเนตเรายังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บฮะกะจะไปซื้อไข่สักหน่อยแต่ไข่ผึ้งดันหมดไปซะได้ ผึ้งก็คงไม่กลับมาอีกต่อไปแล้วมั้งเนี่ย อย่างอื่นกลับมาแต่ผึ้งอะไม่น่ากลับมา ต้องการผึ้งมากๆ แล้วผมมีเมล็ดมะม่วงอีก2เมล็ดนะครับ ตรงนี้ ปูไปเลย <laughs> ต้นมะม่วงเพียบ มา1ต้นก็ปูไปเลย ชูแมบถึงสวนผมจะไม่ต้นไม่ใหญ่มาก แต่ก็ทำกำไรได้ดีเลย ต้นใหญ่ถ้าเป็นต้นใหญ่แบบ สูงมากๆเนี่ย เราจะเก็บ พืชผักยาก แต่เนี่ยต้นแบบเนี้ยถือว่าดีสุดแล้ว นี่ผมได้นกฮูกมาแล้วนะครับ นกฮูกสีแดง มีคนใจดีเอามาให้ผม แล้วผมก็ไปแลกกับด้วยผึ้งนะ นี่ได้มาแล้วตัวนี้มันมีความสามารถอะไรมั่ง เพิ่ม SP 0.58% อ๋อ นี่นี่เอง โอ้ทุกคนดูสิ ผมอยากได้ผึ้งตัวนี้มากเลยอะ แต่ของที่ผมเก็บเอาไว้อะ คงจะไม่ครบอะ ดูไข่สิ ไข่ต้องรอไข่ผึ้ง แล้วไข่ผึ้งมันไม่มีขายแล้วด้วยอะ ผมอยากได้ผึ้งแรงงานก่อสร้างอะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะได้มาแล้ว <laughs> ได้มาแล้วครับ ผึ้งแรงงานก่อสร้าง ผึ้งแรงงานตัวนี้เป็นตัวในตำนานมากๆ แล้วก็เพิ่ม และความสามารถเพิ่มขนาดกระเป๋าเป้ของผู้เล่น 26.11% โอ้โหดีเลยดีเลย เพิ่มกระเป๋าถูกใจมาก งั้นผมขอรับเลี้ยงไว้เลยครับ แทนที่เจ้าปลาดาว มาผสมก่อนครับ มาสุ่มก่อนเลยได้ดอกแบบธรรมดา โอเค สุ่มใหม่ ปึ๊บ ขอได้ดอกดีๆดอกดีๆปุ๊บ โอ้โห ดอกธรรมดา โชคไม่ดีจริงๆก็ผมก็จะสุ่มต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกคน แม่ได้อีกแล้ว <laughs> ได้เกลือ มีแต่เกลือกับเกลือ หากผมได้เก็บไข่ฤดูร้อนเยอะพอหรือว่าปลูกผลไม้ฤดูร้อน หรือทำกิจกรรมอีเวนต์สะสมแต้ม ผมก็จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปพักก่อนครับ ผมเริ่มง่วงมากๆแล้วตอนนี้ก็อัดมานานมากแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย กด Subscribe ให้กับองค์ราชินีด้วย